ก็ต้องกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมKiAnime และวันนี้นะครับ ผมก็มีข่าวอนิเมะมาฝากทุกคนกันนะครับ กับเรื่องมาม่าฮาฮะโนโซเดโกะกะโมโตคาโนะดะตะหรือในชื่อภาษาไทย ลูกติดแม่เลี้ยงคือแฟนเก่าอนิเมะที่ดัดแปลงมาจาก light novel และมังงะ แนวโรแมนติกคอมเมดี้ โดยจะเป็นเรื่องราวของมิสุโตะและยูเมะอดีตคู่รักที่เคยคบกันสมัยมัธยมต้น แต่ก็ต้องเลิกลากันไป ตอนที่จบมัธยมต้น แต่พอขึ้นมัธยมปลาย พ่อแม่ของทั้งสองคนก็ได้แต่งงานกันทำให้ทั้งสองคนต้องมาอยู่ร่วมชายคาเดียวกัน ในฐานะพี่น้อง และทั้งสองคนอยากจะเก็บเรื่องที่เคยเป็นแฟนกันไว้เป็นความลับทำให้จึงต้องตั้งกฎขึ้นมา ว่าต่อหน้าพ่อแม่ และเวลาอยู่ที่บ้านหลังนี้ จะต้องแกล้งทำเป็นพี่น้องนอกสายเลือดที่ทำตัวสนิทสนมกันดี และนี่จึงเป็นเรื่องราววายป่วงของอดีตแฟนเก่าที่ต้องมาอยู่ร่วมชายคากัน ในฐานะลูกติดของคู่แต่งงานใหม่ โดยเรื่องนี้เราก็จะได้เห็นการทะเลาะกันของสองตัวละคร การแข่งแย่งความเป็นพี่ชายพี่สาวกัน การระลึกความหลัง การซึนใส่กันแบบขั้นสุด เรียกได้ว่าซึนกว่านี้เนี่ยต้องเป็นซึนเดเระตัวจริงแล้ว และอาจจะมีโมเมนต์หวานๆบ้าง โดยรวมเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ดีเลยล่ะครับ แม้มันจะไม่ได้ติดใน tier A ของผมก็ตาม โดยทางด้านอนิเมะก็จะได้สตูดิโอ Project Number 9 ที่เคยมีผลงานอันเลื่องชื่อจากปีที่แล้วอย่างฮิเกะโวโซรุโกนหนวดไปทำงานแล้วกลับบ้านมาพบเธอ และจูกุชาระโทโมสกิคุง เกมพลิกโฉมนายกระจอกรู้สตูดิโอกันแล้ว มาดูรายชื่อนักพากย์ตัวหลักกันดีกว่า เริ่มที่นางเอกของเรานะครับอิริโดยูเมะพากย์โดยคุณฮิดากะรินา ผู้เคยให้เสียงพากย์โคกะยุยกะ จากท่าน่ารักสอย่างจะลามกบ้างก็ได้ใช่ไหมคะ และ Last Order จากโทอารุกาคาคุโนเอ็กเซเลเตอร์และฟิโล จากผู้กล้าโล่พงาดมาที่ตัวละครฝ่ายชายกันบ้าง อย่างอิริโดมิสุโตะให้เสียงพากย์โดยคุณชิโมโนะฮิโร่เคยให้เสียงพากย์อากาซึมะเซนิสึจากคิเมสึโนะไยบะ ดาบพิฆาตอสูรทรงเรียงฮาจากโคโรชิไอ และ villain สุดหล่อที่ได้ใจแม่ยกไปมากมาย อย่างดาบิจาก My Hero Academia โดยเรื่องลูกติดแม่เลี้ยงคือแฟนเก่า ก็จะเข้าฉายปี 2022 นี้ แต่เป็นซีซั่นอะไรก็ต้องรอลุ้นกันอีกที และถ้าคุณชอบคลิปของผมนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ของผมสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับทุกคน